อ่าสวัสดีครับพบกับช่องก๊อฟเทคก่อนส่งวันนี้วันที่ สิบสาม เดือน สอง หกแปด ตอนเย็นนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นชุดท็อปร้านเนาะ ชุดท็อปร้านก็คืออ่าปกติแล้วมันจะเป็นอ่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมส่งฟรีนะ แต่อันนี้ลูกค้าขอเพิ่มอะคริลิกด้านหลังนะเห็นนะ อ่านี่ฮะ เป็นอะคริลิกด้านหลังแผ่นใหญ่เลยนะ มองเห็นทั้งอ่าทั้งดอก sub ทั้งตูดนะฮะทั้งก้นเลยแล้วแล้วก็ port port ใหญ่ port ใหญ่แล้วก็กว้างนะครับผมอ่าประมาณนั้นเนาะเป็น power รถยนต์นะครับ power รถยนต์ อ่ามันเป็นเฟส ดี เจ็ดหนึ่งแปด นะ ดี เจ็ดหนึ่งแปด อ่าแล้วแล้วก็ หก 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 แปด แปด หนึ่ง อะไรนี่แหละอ่ะประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ เฟสไฟขยายสี่ตัวก็ไฟเลี้ยงผมวัดดูแล้ว สามสิบหกโวลต์นี่แหละอ่าประมาณ สามสิบห้า สามสิบหกโวลต์ ไม่เกินนี้เนาะประมาณนั้น แล้วก็ทีนี้ อ่า ลูกค้าต้องการเป็น บี เจ็ด แบนนะไม่ร้องคาราโอเกะแล้วก็ที่ชาร์จนี้อ่าที่ชาร์จตรงนี้นะที่ชาร์จ two in one นะครับเสียบชาร์จคาได้เลย แบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตจากยานไฟฟ้าขนาดใหญ่เป็นตัวนี้นะเดี๋ยวก็ stop ไปแป๊บหนึ่ง อ่ะกลับมาต่อก็คือแบตเตอรี่ก้อนนี้เลยนะ ใหญ่มาก อ่านี่ฮะตัวแบนนะ ไม่ใช่สิตัวอ้วนครับผมประมาณนั้น แล้วก็ใส่น้ำกรดอะไรเรียบร้อยอ่ะ แล้วก็ที่นี้ก็ test เลยเนาะเดี๋ยวขอขอไพเดอร์ ไม่ใช่สิ เอาเป็น YouTube ดีกว่าเดี๋ยวก๊อปลบนี่ให้หมด ไม่มีไม่มีโปรแกรมแต่งอะไรทั้งสิ้นเนาะ ไม่ไม่มีโปรแกรมแต่งเพิ่มเสียงอะไรทั้งสิ้น อันนี้เอากลางแหลมก่อนนะ เนี่ย ได้ยินไหม อ่า อันนี้กลางแหลมนะ ก็คือแทบจะไม่ต้องเปิดซับเลยครับ เสียงกว้างเสียงใหญ่มาก เพราะว่าห้องเสียงมันแยกโซนแยกโซนกันเลย แยกโซนของห้องเบสกับห้องกับห้องอ่า power ใหญ่ใส ต่อไปเดี๋ยวก๊อฟจะ ให้ดูก่อนนะ เลขประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ฮะ อ่าทีนี้ก็เดี๋ยวจะเล่นให้ชมนะ เบส ห้องห้องเบสอ่าล่างกว้างก็เลยก็เลยท้วมทุ้มทุ้มเสียงใหญ่เสียงโต อ้าวบรรลัยแล้วเข้าแบงค์ใน ไม่เป็นไรครับเอาออกได้อยู่ รู้สะเทือน กระเบื้องสั่น สะเทือนหมดเลยครับกระเบื้องนะ อ่าคือ หลังคาหรือสังกะสีสั่นมันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้ากระเบื้องสั่นมันก็ยากอยู่นะครับอ่ะประมาณนั้นเนาะ อันนี้อ่าหลายท่านก็คงเข้าใจอยู่อ่ะรับทราบครับ